สวัสดีครับนักเรียนครับ อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการอัปโหลดลิงก์ลงในงานมอบ บุคคล ในงานมอบการฝึกก็เหมือนกันนะครับ อาจารย์จะใช้ห้องของ ชั้นปีที่ 2 แนะนำนะครับ ของทุกชั้นปีทำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดลงในงานมอบบุคคลหรือว่างานมอบฝึก ใช้วิธีการเดียวกันดูต่อไปนี้ครับ สมมติว่า เราเข้าไปอัปโหลดลิงก์หลังจากที่เราถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วคลิปงานเรียบร้อยแล้วเราอัปโหลดลงใน YouTube แล้วเรา Copy ลิงก์ YouTube นั้นมานะครับ Copy ลิงก์นั้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมส่งงาน ดูนะครับมาส่งงานที่นี่ครับ Add submission นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับนักเรียนพิมพ์เลยชื่อนักเรียนลงไป ชื่อยศ ชื่อ สกุล ชั้นปี เลขที่ ตอนเรียน อะไร พิมพ์ลงไปนะครับของตัวเอง จากนั้น เคาะทีนึงแล้วก็ลงมาบรรทัดที่สองบรรทัดนี้นักเรียนมาตรงนี้ครับ ตรงลิงก์เนี่ย ตัวนี้ก็บอกว่าลิงก์เห็นไหมเห็นคำว่าลิงก์ไหม มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานักเรียนก็ วางลิงก์ได้เลย สมมุติว่านี่คือลิงก์ที่เรียนวางก็กด paste ได้เลยนะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับนักเรียน แบบนี้เลยนะ นี่คือการก็เอาลิงก์ที่งานมอบมาส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมอบการฝึกหรืองานมอบบุคคลก็ตามนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ นี่คือลิงก์ของนักเรียน มันจะเป็นแบบนี้ ที่โชว์นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ถูกต้องนะครับทำให้ถูกต้อง เวลาจะแก้ไขก็เข้าไปแก้ได้ หรือว่าจะยกเลิกก็ได้แล้วแต่เรานะครับ โอเคไหม ทำนี้นะทำให้ถูกต้องนะครับ เพราะลิงก์นักเรียนที่โผล่ในงานจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เป็นวิดีโออย่างนี้ไม่ได้โผล่เป็นแบบลิงก์สีดำๆนะเหมือนที่เราเห็นที่อาจารย์ส่งให้ดูนะครับ ทำให้ถูกต้องครับ